นี่ก็ต้นกระบองเพชรพี่น้อง กระถางละห้าสิบออยโล กะประมาณ บ่ถึงสองพันดีพี่น้อง ต้นบักใหญ่เดะนี่เห็นบ่ อันนี้ก็คือกระบองเพชร ต้นกระบองเพชรพี่น้อง มีหลายพันธุ์ ราคาก็บ่แพงดอกพี่น้อง กะอยู่พันธุ์กระบองเพชรนะพี่น้องเนาะต้นหนึ่งจักบาทนี่ เฮ้ยคือเป็นตาฮักแท้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็เป็นกระบองเพชรเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อยู่สายพันธุ์กระบองเพชร มึงพี่น้องคือเป็นตาฮักแท้มีหลายพันธุ์พี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วพาพี่พาน้องมาเบิ่งกระบองเพชรพี่น้อง กระถางน้อยๆหนึ่งเด้อพี่น้อง งามงาม ยามเราซื้อเขาก็สิมีเราก็สิคีบเอาเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ เขาสิมีแนวให้เราคีบจับ นี่พี่น้อง ยายติ๋วว่าเป็นตาฮักใส่ตาพร้อมพี่น้อง กระถางนี่สิบออยโรคันเป็นบ้านเราก็ เป็นเงินสามสี่ร้อยพี่น้อง ก็บ่ได้แพงมันมีสี่ อันห้าอันพี่น้อง ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องย่างเบิ่งช้าช้าเด้อพี่น้อง อันนี้ก็มา เบิ่งพันธุ์ กระบองเพชรเนาะพี่น้องเนาะ กระถางน้อยน้อยเด้อพี่น้องงามเป็นตาฮัก พี่น้อง นี่พันธุ์นี่เพิ่นก็กำลังออกดอกพี่น้อง งามคักพี่น้อง นี่กระถางนี่เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดออยโรพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง นี่มีสี่ห้าแท่ง เกือบสามสี่พัน บาทพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามแล้วเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ